ใกล้ให้ เดี๋ยวมีดใกล้ให้
อ่าฮะโอเคโอเค
ถ้ามีไก่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีดตรง เดี๋ยวมีดแถวๆเนี้ยให้อะ มีวิธีอยู่
มันวิ่งสวนปะ
ไม่มี
เชี่ยระเบิด
เฮียมันสู้
เลสตันมาเลสตันมา
ตัว
โอ้โห
พี่ใหญ่
ระเบิด
มิดมาตัวหนึ่ง
เอาแชมเบอร์ดิ คนตีนเวอร์
ข้างหลังมาข้างหลังมาตัวหนึ่ง
สวย นี่มาแฟดเข้ามาแล้ว
ระวังหลังระวังหลังหลังมาตัวหนึ่งหลังมาตัวหนึ่ง
อืม ลองลองด้านหน้านะจะได้
One enemy remaining.
สวย
หลังมาหลังมาหลังมา
แฟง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 
Spike down.
สวยมากพี่
แพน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 
สวย
สวยสวยสวย
ไม่ใช่เอ้ยจากตอนแรกแบบจะรอดจาก
เอาสามโล
คราวนี้ไป
อืม
ถ้ามัน
ซื้อสเปค Spectre หมดเลย Spectre หมดเลยแล้วก็กอใหญ่ไป B หมดเลย คราวนี้
ไม่ไม่อยากคิดคิดก่อน
รัวๆ โอเค เดี๋ยวเจ๊แฟดให้ข้างหลังนะเข้าไปเลยอย่าหัน
ได้พี่ มีด back site
มีดมีดมีด มีดเข้าเลยสวย
อ๋อ
ลองซ้าย
แฟดขวาแฟดขวาระวังแฟดขวา
ซ้าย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 
สวยสวยสวย
อืม
ดันลึกอีกดันลึกอีกแพ้เลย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 
เฮ้ยเมาส์เมาส์ที่อ่ะ
ไปหลังมาหลังมาหลังมา
โอเคสวยสวยเฮ้ย
สวย
อุ้ย น้ำมัน
กลาง
ตัวนี้
สวยสวย
ตัวมิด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 
น้ำมัน
ตัวนี้ไม่
mid มี mid มี
มิดมิด
ตัวนี้มันเถื่อนอยู่อยากเล่นด้วย
แชมเบอร์มันเถื่อนอยู่มันเล่นไป
mid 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 ตรง mid ตัวหนึ่ง
เฮ้ย มันหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
เราชนะแล้วไง
เฮ้ยหลัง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 
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงแม่นจัง
ระวัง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  ไม่
One enemy remaining.
สวยหลังหลังหลังตัวเดียว เฮ้ยมันโอ๊ะ ปาพี่ใส่เลย
เจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่
แตก
สวยสวยสวยเก็บบูลด็อกเก็บบูลด็อก
สวย
บูลด็อกอยู่ไหน
นี่นี่นี่พี่มาเนี่ยเก็บมาเอ๊ะพี่เอ็กโคเก็บมาให้แล้ว
See one of my creatures, it's a good
อ๋อ
อันนี้
thing, all right?
เมื่อกี้มันได้ save เปล่าวะฝ่ายนั้น
ไม่ได้ save ไม่ได้ save
งั้นก็ B
ยัดยัดยัดฝั่งนู้นยัดอยู่
B B อีกที B อีกที B มันใกล้กว่า เข้าทีเดียวก็ได้เลย
เอาหูแมวให้พี่จำใส่ยัง
A มันต้องมันต้องเคลียร์เยอะหน่อย
เออ
เหมือนเดิมนะแฟดให้แล้วก็มีดใบ
บอก
มันบอก no way
อันวะ
เคลียร์
ไม่ได้มี back site นะอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ผมเจอละด้านในในในไกลอยู่หนึ่งตัว
สวย
หิวให้หิวให้
ไม่ฮิวมาพี่ฮิวไม่หน่อยขอร้อง ขอร้อง please
สวยสวยสวย
Healing over here.
หลัง
ที่หลังมี
ไว้ เก้าสิบเจ็บหาย
แตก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 
mid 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 คิดว่า mid
mid ใช่ไหมเดี๋ยวเคลียร์ mid ให้เดี๋ยว
มีกับแฟงอ่ะ
เช็คให้เช็คให้
เพราะว่ามีกับแฟง
mid มี mid มี mid มี
แฟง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 ตัว
แฟงหนึ่งแฟงหนึ่งแฟงหนึ่ง
แฟงเลสนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย mid
มิด
โอ้ยเน็ตกู
สวยสวยสวย
อ่าตรงที่ตายมีบูลด็อกอยู่อะ ไอ้เอ้ยเน็ตเป็นโอ้โห
สวยสวย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ulti เข้าเลย ulti เข้าเลย
เดี๋ยวนี้ตอนเข้าแบบเออ
ulti เข้าเลย ไป
มันเล่นไถปะ
แป๊บหนึ่ง
มันเล่นไถพี่มันเล่นไถพี่
สามสอง
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากู
สวย
โอ้ยตีไม่ทัน
กูกูเล่นเลน่านี่กูจะกด E หลบแล้วนะแม่ง
ไปไปไป
ทวนเลย
เก็บเก็บ op คนหนึ่งดิ
เหรอ
ไป
เดี๋ยวเก็บตอนจบได้ มิดมิดมี
โอ้
วิวเดี๋ยวเจ้ดูหลังให้เดี๋ยวเจ้ดูหลังให้
ยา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 
หลังเคลียร์หลังเคลียร์
วิ่ง
น่าจะ mid mid กับตรงข้างหลังนู้นเลยหลังบ้านมัน
ไม่มีเจ๊
ไม่มีเหรอ่ะ
ล็อกมิดไกลอยู่
บ้าน บ้านมันโดนหนึ่ง เอ้ย
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
เขาบอกว่า
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยปุ
โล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 
หัวร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าสวย
สวยสวยสวย
คือ
อ๋อ
ยายา
โจเห็นใช่ไหม
ให้เลือกให้เลือกคราวนี้เอาไหนดี
เข้าบี
เนี่ย
บี
B อ่าโอเค
บีง่ายกว่า บีคือพุทเข้าไปแล้วคือยึดซ้ายได้เลย
โจ
โอเคโอเค
แนะนำหน่อย แนะนำ
ถ้าจะเข้า A มันต้องมีคนเข้ามิดด้วยไง
ใช่ใช่งั้นก็
มันยาก รอเข้า A ตอนที่ผมมีอันติก็ได้เพราะว่ามันจะแบบตัดไอ้ skill ฝั่งนู้นได้เยอะ
ฝั่ง ฝั่งนู้นไม่มี ulti เข้าสบายแล้วไป
อือหือ
อุ้ยแฟดเองโดนเองอะไรวะเนี่ย
อ่า ซ้ายมี
ไม่มี wall ไม่มี wall
เชี่ยอุ้ยชิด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 
โอ้โอ้โอ้
สวยสวยสวยเดี๋ยวแฟดให้
โอ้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 
โอ้ไม่ก็แม่งวิ่งยิง
back site เคลียร์ยัง back site เคลียร์ยัง
เดี๋ยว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  เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเคสวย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 
สวยโจ
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยระวัง
มิดมิด
เออ
One enemy remaining.
สวย
ที่ไหนที่ไหน mid
ไอวิ่งไปล็อกเออมันมามันมา
อุ้ยอ้าข้างหน้าเลย คอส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 กันคอสกัน
วิ่งไปล็อกเลยวิ่งไปล็อกเลยได้รีบเลยรีบรีบรีบ
สวยสวย
สวยสวยไม่
เออ
หมด
เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้ว make sure win make sure win
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
These parasites aren't going to take one step past this place.
พี่โนรุ่นน้องพี่ไม่อยู่โรงเรียน
มิดอ่ะ
ไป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 
เดียวกัน
ลงเลยในกัน
มัน
เอ้ยเมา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 เอ๋อ
ไอ้เหี้ยระเบิดแม่ง
ไอ้เหี้ยเมาเอ๋อถามจริง
สวย
ทำไมบ้านเขาอยู่ใกล้โรงเรียนผมจังเลย
โอเค ไปไปอีกทางหนึ่งตรงนี้มัน
เออเขาเขานั่งวินมาไปเดียวถึงเลย
ไอ ulti แล้วมัน ulti แล้ว
ก็ใกล้บ้านรุ่นน้องพี่ก็ใกล้ๆพี่อะ
เฮ้ย เอ้ามันคือจัดแล้วเหรอ
ใช่เจ๊มันคือจัด
นึกว่ามันเด้า สวยสวย
น้ำอะไร
ระวัง mid ระวัง mid ดักดัก mid ไว้สองคน
แปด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 
Spike down, attacker spawn.
โอ้ย มันเป็นโรคอะไร เอ ฟ พี เอสชอบตกวะ
เช็ค mid ให้
หลังเดี๋ยวล็อกหลังให้
เดี๋ยว
น่าจะมาหน้า น่าจะมาหน้า
mid เคลียร์ Viper ยังไม่ออกจากไอ ulti มัน เดี๋ยว เช็คให้
mid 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 mid
โอเค มิด
mid ตรงไหน mid ตรงไหน mark ให้หน่อย
mid double door วิ่งมา
อุ้ยโอ้ ระวังเคโอ
ไหนนะ
ดักเลยดักเลย สวยอีกหนึ่ง
อืม ไม่ไหว
สวย
สวย
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ตัวนี้น่าจะมาบ้าน
หนีเลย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 เพื่อน
มามามา
cover ให้ไม่ได้ ไปหา Viper ไปหา Viper เลย
เอ๊ะ
หาพี่
ว่าแล้ว
นะฮัน สวยสวยสวย
สวย
เรียบร้อย
ว่าแล้วทำไมตัวไอตัวนี้มันนานๆก็ได้เดี๋ยวพี่วิ่งวน
เดี๋ยวแฟนให้เดี๋ยวแฟนให้
จะดัน
ไม่ได้
แฟนให้ ไป
เนี่ยมันดัน
เอาไปอีก ดันมากใช่ไหม
โอ้ยเยี่ยเมาขอร้อง
ดันไปดันกลับดันไปดันกลับ เอาเก็บไปตัวนี้ก่อน
อุ้ยแม่ง
ulti แล้วนะ
ไม่เฮียกูถามจริงกูคลาสสิกค่ะ
อ่าหลังบ้าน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 
Yellow ปะ
มิด ดับเบิลดอก
นิดนึงโอ้โอ้แปด
ตัวรู้อยู่มิด
หลังบ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์ หลังบ้านเคลียร์ตรงไหนตรง mid ปะ
โอ้ยโอ้
ปิดประตูตรงนี้ก่อนเนี่ยเสียว
โอ้มิด
ผมว่ามาหลัง
เอ้า <laughs> ขอโทษ
ไอ้หลังหลังหลัง
ขอโทษดูผิด
สวย
Let's go
สวยสวยสวย
บางทีผมโยนไม่ได้นะแบบพี่โนโหดเกินนะผมโอ้
ไปไปมามาก็เริ่มแบบ รัวๆแล้วอะ
ใช่ใช่
กับพลังแห่งการเบ่งกล้ามของเคโอพี่เห็นกล้ามที่อยู่ตรงท้องผมไหมพี่ดูซิกแพคพี่
<laughs>
ไอ้เจ๊เขาแบบชอบแบบกล้ามแน่นๆแบบล่ำมีเส้นสายไฟเนี่ยผมชอบเจ๊เขาเลยเนี่ย
โอ้ย ไอ้ยูอย่าไปบอกเขา
เจ๊เขาแบบชอบแบบร่างกายใจเกเรอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
ดันให้ดันให้ เปิดม่านเลยเปิดม่านเลยเปิดม่านเลยเข้าละเข้าละ
เปิดเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โอ้ mid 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 มีตัว
เช็คซ้ายให้
มันล็อก mid เลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้
ระวังระวังอย่าพุ่งมาอย่าพุ่งมา
มันไปขวา
เจโดนอ่ะ
ขวาจริงด้วย
ไม่รอด
สวย
สวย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 
ได้เลสได้เลสคืน
เฮ้ยไอ้เฮียมันมากอ่ะแป๊บนึง
อ่ะ สวยลองซ้ายนะพี่
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดมาช่วยเพื่อน
อื้อหือ
โอ้ไม่ทันละ
ไม่ได้ไม่ได้ อยู่หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
เมาส์อย่าเพิ่งเออเล่นออฟเนี่ยเออขอร้องเมาส์อย่าเพิ่งขอร้อง
ตัวเลฟวิ่งเลย มีได้
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ย สวย
สวยสวยสวย mid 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 ตรง
เมาส์ เออ
อยู่
mid ตรง mid ตรง mid โอ้
อันนี้คือสะบัดหน้าแอคด้วย
สวย
เอ้ย
เฮ้
<laughs>
ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
บ๊าย
สวยงาม
เจ็ดร้อย
บาย
ได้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 
เยี่ยม